มีหลายอย่าง
ใต้เดี๋ยวได้
นี่จะสิเอาอย่างอันนี้จะเป็นเผือก
ใต้ผู้มีเสียงเว้า
เพิ่นสิเอาหยังเด้เนาะ
เป็นเผือกแล้วก็มีชานม มีสตอ มี
แซ่บบ่นก
มะพร้าว มีกาแฟ มีหลายอย่างนะ
โก้แห้งแซ่บ
แคนตาลูปนมสดก็มี
เอาเป็น
อร่อยมาก
เอามะพร้าวปั่นให้น้องเพิ่นก็แล้วกันเนาะ เอาวะนะ ยกยอดข่อย
เพิ่นสิเอามะพร้าวปั่นบ่
10ดาว เอาแซ่บๆเด้อของน้องซานะ
อร่อยจริงหอยเนาะ
มาเลือกไว้เจ้ากะ อยากก็มาเอาโลด
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุผู้สู่คนเนาะ กะมื้อนี้กะน้องสาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมากินเฟออยู่ ร้านเอื้อยสาวหลายนะไปยังหามล่ะไปยังนะ มาย่านหมาไปไปไปจะได้มาสิกัดหมาตัวใหญ่ครับ ไปไปไปรถมาเลยยังไป
น้องซา พอสิแดดินน้ำเพิ่นอยู่เฮือนเลย ยังกันว่าเนาะ
น้องสา
นอนเดียวนะ
โอ
วันนี้นะว่าได้สู่นอน
้ โดย
สบายดีเด้อแม่กับน้องสาเนาะ
โอ้ยดีใจหลายเราเห็นน้องสาแบบว่าย่างมาฮอดห้านนี่เนาะ
เพิ่นอยากกินเฟอบ่
กินยังนาง
อยากกินน้ำปั้น
โอ้ยกินน้ำปั่น
เออ
เอาอย่างเนาะเพิ่นเอาน้ำปั่นอย่างเนาะ
น้ำปั่นเพิ่นยังบ่ได้เลือกบ่
กินบ่เพอไม่อยาก
ไปเลือกสีไปเอาน้ำยังนะ
เลือกเลย
ให้ไปเลือกพุ่น
ไปเลือกไหม
อยาก
มันมีสี
เอารถไหนเนาะ
เลือกไป
มากับเอื้อยเห็นไหม เลือกเอาเลยจะสิเอาสีอย่างเด้อ
เมื่อได้อยู่เฮือนไป
นี่น้ำปลาแนะนำเพิ่นรู้ไหมมิ่น
มีหลายอย่าง
ใต้เดี๋ยวได้
นี่จะสิเอาอย่างอันนี้จะเป็นเผือก
ใต้ผู้มีเสียงเว้า
เพิ่นสิเอาหยังเด้เนาะ
เป็นเผือกแล้วก็มีชานม มีสตอ มี
แซ่บบ่นก
มะพร้าว มีกาแฟ มีหลายอย่างนะ
โก้แห้งแซ่บ
แคนตาลูปนมสดก็มี
เอาเป็น
อร่อยมาก
เอามะพร้าวปั่นให้น้องเพิ่นก็แล้วกันเนาะ เอาวะนะ ยกยอดข่อย
เพิ่นสิเอามะพร้าวปั่นบ่
10ดาว เอาแซ่บๆเด้อของน้องซานะ
อร่อยจริงหอยเนาะ
มาเลือกไว้เจ้ากะ อยากก็มาเอาโลด
น้องยิ้มบ่
กินไม่ได้ขนม
เฟอบ่กินบ่นะ กินบ่ เก่งหลายอย่างมา
ผู้ดีได้ต่างออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกายยามแรงๆ
เราเพลง
เอายังอีหล่าคำเพลง
นะคะปันในจุดปิด มาสิเอ็นเสียง
ปั่นรถเครื่องบินเจ้านะ ดังคืออย่างนี้ได้ยินเพื่อนข่อยผู้เสียงเครื่องปั่นเพิ่น
ขายยังรู้ว่าเพิ่นขายดีบ่ขายดีฟังเสียงเพิ่นเนาะพี่
เสียงมันดัง
ป้าไปนั่งขายอยู่เตียงปะเดี๋ยวเพิ่นไปให้เนาะ บอก
น้องสา
เพลงไม่ได้บอก
น้องสาเพิ่นก็ฮู้เบิดทุกอย่างเลยพี่น้องบอกให้ไปนั่งถ่ายอยู่เตียงเพิ่นก็ไปเนาะ
ไปมาดู
นั่งลง
เออมานั่งดินเนาะเพราะว่านอนอยู่ที่เฮือนแต่สั้นกับเบื่ออะไรบรรยากาศกะ
พาไปหาเที่ยวกันน่ะ
โอ้แม่นแม่นแม่นยืดเส้นยืดสาย
มีแต่หาก็มีแต่ออก หน้าแม่ ออกไปเที่ยวอยู่หน้าแม่
เพิ่นจะออกไปหน้าเต้
แม่
โดย
แม่
ไอ้พวกหาตั้งที่เซล สองล้านเลย
ไปสับไปหากินน้ำปั่นกินบ่เผือบ่อยาก
ล้านเลยบัดนี้
อากาศร้อนเนาะเพิ่นก็อยากกินเย็น
กะตอนแรกก็คิดว่าอยากจะซื้อไปฝากเพิ่นแต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่ไปส่วนหลายสินอนเนาะ
วันนี้บ่ได้สู่นอนปานใด นอนเล็กน้อย
<laughs> อุ่นเครื่องปั่นเพิ่นก็ดังขนาดพี่น้องเอ้ย
ทางแม่กินน้ำยังสาแม่
วัดไอ
แหมเพิ่นบ่กินเนาะเพิ่นเป็นหวัดเป็นไอเพิ่นว่า พี่นางน้อยนี่บ่กินบ่
สั่งแล้ว
อื้อหือ
โอ้ยอยากกินเฟอ
กินเฟอ
เพิ่นอยากกินเฟอพุ่นนางน้อยเพิ่นน่ะ
อยากกิน อยากกินก็กินแหน่
อยากกินเฟอก็สั่งไปค่ะเพิ่นมากินเฟอก็
เออจักหน่อยสั่งซ่าให้เพิ่นว่าเพิ่นขายเบิดเด้อ
แม่น
<laughs>
ตัวมาจุบบ่เงินตัวนี้
อืม
เสียงแหบได้เสียงกันนะว่า
อืม
บ่มาสักพันสิได้กินบ่ซะ
เออ
แม่ก็มันสิได้มา
<laughs> ไปกินโลดไป
แม่ค่ะเอ้ยเอาขาตั้งคือในมันมืดนี่
คุณ มันสิบ่ได้ช่องน้องสาบ่
โอ้ซองเหรอมันบดเลย เพราะว่าแสงแดดอ่อนๆนี่มีวิตามิน B บ่คือวิตามิน A เนาะ FC บอกเท่าไหร่ก็บ่จื้อ
อืม
แดดแห้งเด้อ พอดีแดดอ่อนๆนี่เนาะ แสงแดดอ่อนๆ เพราะว่าอยู่เฮือนบัดหน้าเฮือนเพิ่นก็ย่างลบไปลบมาเออเอามาให้น้องสาก่อน ซีมึงดูนางแม่ค้าไม้มิ่นปั่นคันบ่แซ่บก็บอกเพิ่นโลดเฮ็ดให้ใหม่ซั่น
เอา
<laughs>
กินไหมพร้อมยัง
ซีเบิ่ง
ดูดกิน จับเอา
เย็นบ่กล้าจับเย็น
เย็นบ่
นี่มันเพิ่นตอนนี้
ไม่ได้ยัง
อันถ้าสู้ไก่ของแกไก่อยากแจ้งเนาะ
ฮะ
อยากกินเฟอก็สั่งเพิ่นแหละ
ยังนั่งยิ้ม อืม
อ่ะ
ถ้าผู้ชายไปก่อน
ใช่
เอ้าเพิ่นก็บ่ไปง่ายเป็นร้านค้าเนาะ
เพิ่นอายเนาะเพิ่นอายน้องโนงเนาะ
เจ้าก็นั่งพุ่นเด้โซนนั้นมีอยู่บ่นั่ง
หาผู้ชายไปก่อน
ถ้าผู้ชายไปก่อนเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเฟอแต่เพิ่นบ่กล้าไปนั่ง
เพิ่นก็เนาะพี่น้องเนาะ
กินไหมนะมันของนะ
เออดูดเบิ่งดูห่ามีแฮงค่ะ
ว้ายบ่กล้าเขาดูดยังไง
เพิ่นอายบ่จ้ะ
ถือว่ากินอยู่เฮือนบ่
อืม
คนขี้อายแท้
แต่ว่าแหบคอว่าซั่น
เล็บเริ่มยาวอีกเด้เล็บเนาะ น้องสามื้อตลาดนัดลงตลาดนัดบ่
โอ้ยอยากได้ก็สั่งเอากว่าเอ้ยสั่ง
อยากได้ก็ไปสั่งเพิ่น
เออไปแล้วไปสั่งเอื้อยไป
เอื้อยเพิ่นใจดีคือหยังนี่น้ำหยังเพิ่นก็มาโลดเพิ่นว่า
<laughs>
มื้อลงตลาดนัดบ่มื้ออื่นนี่ มีตลาดนัดแน่มื้ออื่นนี่จื้ออยู่บ่มื้ออื่นนี่
เขาบอกให้ฟังก็จำได้นะ
โอ้
เช้าตื่นเช้านะ
อืม
ไม่ได้ยังชวนไปบุญโอ้ยแม่นบุญไม่ได้อยู่บ้านเฮาอะ
<laughs>
บ้านไกล
เพิ่นได้ข่าวว่ามีบุญบ่
ไปบุญนะ แม่นบ้านเฮาบุญน่ะ
อ๋อ
บ้านเหนือผมมันไกล
ไกลเด้เนาะ ทางผู้ตีนบ้านผู้ ผู้สิย่างฮอดก็เมื่อยเติบแล้ว
มื้ออื่นมาสู่เอื้อยได้อเด้อลงตลาดนัดเด้อ เราไปเลาะตลาดนัดนำกันเนาะ ห่านไอเอาคอก็กินน้ำปั่น
ฮะว่า
บัดเพิ่นสิได้ฉีดยา
อยาก
ป้าดจับอ้อยนะไอ้ผู้นี้ไอ้ไม่เฒ่าเอาใจนี่
อืม
เนาะนาง
เธอค่าคอแห่แออยู่ว่ากินน้ำปั่นโอ้ยกินเพิ่นสิเว้าได้บ่
กินแต่หวานเนาะขนมก็ซื้อเลยขนม
เออ
เพิ่นสิบ่ได้ลงเรียนเนี่ยเนาะ
อ่านให้สิคัก
เพิ่นตื่นนอนแต่โดนบ่
ลูกแต่เหิงนะนางเมื่อยนางดิ่นก็นุ่มนอนลง
โดย
ไปหาเที่ยว
อืมไปเที่ยวแม่แหละเนาะ
เที่ยว
อยู่แต่บ่อนเก่าก็เบื่อยเนาะนางเอ้ยก็นอนเพราะว่าคันสิออกมาย่างเดินหน้าเรือนบัดเดินบ่กว้างเนาะแม่เนาะ มีแต่มื้ออื่นเนี่ยย่างออกกำลังกายลงตลาดนัดอีกเด้อ
จะ ให้อ้ายเพิ่นแก้เตียงมาเด้อจะนาหัวมานั่ง
อ๋อ
อยู่นอกตนาเพื่อนน่ะใครแน่วะ
แม่นๆพอได้นั่ง ต่อหน้าเรือนเนาะ
<laughs>
อืมมาออกมาพี่ก็รถหลายเด้อนางเอ้ย เสียงเครื่องปั่นเพิ่นก็ปานว่าอิหยังเนาะตกใจเบิดเพื่อสิแล้ว รถเพิ่นมาขายหยังน้อเนาะน้องสา เพิ่นมาทานเฟอแบบบ่อยากเฟอเพิ่นว่าเนาะมาลิ้นนะยายกินน้ำปั่นเนาะ
กินน้ำปั่น
อืมเพราะว่าสาวปมเพิ่นปิดบ่มื้อนี้
เพิ่นไปเพิ่นเด้
อ๋อเพิ่นไปขายอยู่งานบุญ
จักสบ
จักอีหยังหลานน้อยเพิ่นนี่เนาะ
เนาะซบบิดซบเบี้ยวเจ้าเฮ็ดเด้อแบบนั้น
<laughs>
บ่ดีบ่เฮ็ดได้ซบเบี้ยวบ่งาม
เออ กินหวานจักหน่อยบ่สบายให้สิขาดเฮียนได้หั่น
เนาะเนาะ
เออ
นั้น
<laughs>
กินช่างหลายแท้
โอ้ยพุ่นน่ะนั่นก็ยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอุดหนุนทางร้านก็สบายดีเด้อบ่าวเฒ่าเนาะ
<laughs>
เป็นจั่งใดแซ่บบ่ กินหยังกินเฟอหรือข้าวเปียก แม่น ฮ้อนๆต้องกินเย็นตาโฟเนาะ โอ้เพิ่นเอาหยังอะน่ะแคนตาลูปบ่ เอ้าคือบ่ซิมน้องสาวว่าอยากกินนะ หรือว่าให้แม่จับให้บ่
บ่กล้าเลย บ่กล้ากิน
เมื่อวานนี่แม่นานพามาบ่เพิ่นจังนั่นน่ะเพิ่นจังให้นะ
ว่านี่
แม่น
เพิ่นหิวข้าวบ่เนาะ
ยาเพิ่นเบิดแล้วบ่แม่
ยัง ยังอีกจะมาที่ฮอด โอ้โหวันพฤหัสนี่จ้ะ
โอ้
ยังนางนะเฮียบ่นะ
อาจจะไปสิถอดนะกว่า
น้องเม่นเท่าไรอันน้ำปั่นน้องสานี่
10,000
10,000เนาะปักใจเพิ่นก็ได้
10,000 กีบ
ตัวนี้เลยค่ะ
พอดีเป็น 17 เนาะ
โอ้เพิ่นก็จักครัวแม่นางไม้มิ่นนี่เนาะคนน้อยก็จอกน้อยคนใหญ่ก็จอกใหญ่นี่เพิ่นเป็นแม่ค้า
อ่า
หวานอยู่บ่ล่ะขมบ่
บาน
บาน
บานเพิ่นนะ
มันเย็น
บานอยู่จ้าสิเป็นบัดได้บาด
เดี๋ยว กิน หัวแม่ป้อนเพิ่น
จะป้อนกระปุ้นเพิ่น
ตักกับเพิ่นที่ฝาเพิ่น
โอ้ยเนาะ
หัว
หัวแล้วเนาะคนใหญ่ให้แม่ป้อนเนาะนาง
ช่องเด้อชะหน่อยผู้บ่าวช่องเห็นให้แม่ป้อนเด้อหั่นว่าหัวได้เพิ่น
โอ้จักแม่เว้าหยอกอีกเนาะ
จะกินผือบ่
ยำบ่เอาบ่ยำ
เอาบ่ยัง
เอาเงินในนางไปค่ะคนสวย
ขอจะนำ
โดดได้ปะ ใบเซนต้นเท่าไหร่
ทอน90จ้ะ
อืม
แสน
สองจอก 17,000แม่นบ่สาวน้อย
น้องสานี่เพิ่นอาการดีขึ้นหลาย
ลูกงามแต่หลานสาวข่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ชีวิตตายแล้วกินลาบวัวง่ายอยู่บ่อยเนาะอ่อนต่อลูกซับพี่น้องเอ้ย เอาเงินให้กันนกมือคักซับ <laughs> ให้เขาจ่ายเด้อเงินให้ค่าน้ำสองจอก
จ่ายไปเด้อ
จ่ายแล้ว
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนมีน้ำใจคืออย่างนี้
ใจได้
โอ้โหบ่เป็นหยังดอก
มาซื้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังเห็นน้องสาวเพิ่นย่างมาได้ก็ดีใจนำ
ให้เพิ่นนำเพิ่นด้วย
โดย
ลายได้หลายกว่าตัวชื่น
โดย
มาหาเพิ่นเด้อ
สาธุเนาะ
สมพรปากเพิ่นเนาะ
เออ
เข้าใจเพิ่นได้ ทำมาย่างมาให้เพิ่นชื่อให้กินเนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
มาก็ได้เนาะมาโลดคันว่าน้องเพิ่นอยากมาน่ะ
บ่เป็นหยังดอก ขอแต่ว่าให้น้องเพิ่นย่างแบบแข็งแรงกะ ดีใจแล้วเนาะ
แม่นคันว่าอยากก็มาหานี่เด้อ จื้อบ่ทางอะนาง จื้ออยู่บ่
บอกเพิ่นได้แม่ จักอยู่เห็นได้เหรอ
<laughs> พุ่นน่ะ เสื้อเพิ่นเอ้ย ฮักซื้อเพิ่นก็งามเด้ ตะเหมาะตะแมะเนาะสว่าง
แม่น
รูปหยังก็รูปกระต่ายบ่น่ะ
ปากคือ รูปปากคือน้องเต้า ปากคือน้องเต้าไทย
แม่นแน่เนาะ
เพิ่นเป็นคนฮู้ได้น้องสานี่
ปกติเพิ่นก็บ่ได้เป็นคนมักปากแต่เก่าน้องสา
แม่น
เอาไปก็ไปนำก็สิบ่เปลืองบ่ได้ดอก
แบบว่าเพิ่นเป็นคนที่แบบว่า
ได้หยัง
มักเบิ่งซื่อๆเนาะ เบิ่งแต่หูดูแต่ตา
ไปตลาดก็ให้ซื้อหยังก็บ่เอา
เพิ่นแบบว่าฮู้ว่าแม่บ่มีเงินเนี่ยก็เบิ่งไปซื่อๆเนาะ ป๊าด จักความขนาดน้องสาเอ้ย ค่ะ ส่งมันยานเพิ่นก็ดึงขึ้นได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เกิบกับป๊าด เลือกเองบ่นี่ คือแม่ซื้อให้
พี่อ้ายเพิ่นซื้อมาให้
โอ้ พี่อ้ายก็สี
เพิ่นอายเนาะ
อายว่านาง โอ้ยเนาะ
โอเคซะเนาะ สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสาเพิ่นก็อายเนาะ
หน้าตาก็เต็มขึ้นเต็มขึ้น
ก็เพิ่นก็ย่างมาไกลเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮือนเพิ่นก็อยู่คุ้มใต้พู้นเนาะ เพิ่นก็ย่างมาร้านขายเฝอเนาะ เพิ่นก็บ่ได้อยากกินเฝอหรอก เพิ่นอยากกินน้ำปั่นเนาะ ก็ในเวลาแสงแดดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย เออ แม่ค้าน้อยเสื้อแดง ยิ้ม <laughs> ยิ้ม ยิ้มใส่ลูกค้าบ่พุ่น ในเวลาแลงๆเนาะพี่น้อง เออ เรียกลูกค้าบ่เนาะ บรรยากาศก็ฮ้อนอบอ้าวนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ก็สว่างสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็สว่างก็มาแต่หาน้องเต้าเนาะ มาแต่หาน้องเต้าก็พอดีเห็นน้องสาเพิ่นมาร้านขายน้ำปั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็พอดีแวะมาหลิ้นนำเพิ่นเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สว่างสิขอจบเพียงเท่านี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี